ที่สวนสัตว์อุบลราชธานีตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายธนพสิริปิยนาค ผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี รักษาการผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี นำผู้บริหารเจ้าหน้าที่สวนสัตว์อุบลราชธานี แต่งกายในชุดจีน โทนสีแดง เชิญชวนพี่น้องชาวไทย และชาวไทยเชื้อสายจีน ร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนและวันวาเลนไทน์ประจำปี 2567 ท่องเที่ยวชมสัตว์ป่า ฉลองความรักต้อนรับปีมังกรทอง พร้อมพบกับกิจกรรมมากมาย เริ่มต้นด้วยการร่วมเฉลิมฉลองตรุษจีน 2567 ต้อนรับปีมังกรทอง ไปพร้อมกันในวันที่ 10-11 กุมภาพันธ์ 2567 พบกับกิจกรรมรับโชค ลาภบารมี เฮงเฮงเฮงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นลอดอุโมงค์มังกรทองเสริมสิริมงคล ไหว้ไหว้ไฉชิงเอี้ยะ ให้เฮงเฮงรวยรวยตลอดทั้งปี เช็คดวงปีมังกรทองกับอาจารย์โฟม กิจกรรมล้วงไข่งูทอง ต้อนรับโชค รับส้มมงคลและอั่งเปาส่วนลด 30% ค่าบัตรผ่านประตูสวนสัตว์มอบอั่งเปา ต่อด้วยกิจกรรมวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ใจฟูเธอรักฉัน ฉันรักเธอ สัตว์น่ารักพบกับกิจกรรมมาแบบแพ็คคู่ คู่รักคู่เลิฟ รับส่วนลดค่าบัตรผ่านประตู 30% คนเกิดเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรัก รับของที่ระลึกกิ๊บเก๋ นักรัก รับไปเลยฟรีๆ 20 คู่รักแรก ร่วมกิจกรรมถ่ายรูปโพสท่าสวยๆ แชะแชร์รับของที่ระลึก และตื่นเต้นกับกิจกรรมป้อนอาหารน้องวาเลนไทน์ เสือโคร่งขาวที่เกิดในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ด้วยเค้กเนื้อสัตว์ยักษ์ มอบอั่งเปาให้กับอุรังอุตัง คู่รัก ไอ้โจอี้ น้องกุ๊กกิ๊ก มาร่วมฉลองความรักในปีมังกรทองไปพร้อมกัน ในวันที่ 10 และ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทาง inbox เพจ Facebook สวนสัตว์อุบลราชธานี อุบลซู สอบถามโทร 093 320 9369 และ 045 262 761